นานเท่าไร ที่เราลืมเลือนความหมายของความหวัง นานเท่าไร ที่เราปราชัยในเกมแห่งความฝัน สิ่งเดียวที่ยังเหลือคือใจที่ไม่แพ้ จนถึงวัน ที่ความพยายามพาเราเจอความหวัง รวมพลัง และฝ่าฟันมันให้สุดไปสักทาง แค่เพียงเราไม่อ่อนแอ แค่ใจเราอย่ายอมแพ้ You're gonna be a hero. และทุกคนที่ได้ลืมตาจะเห็นความหวัง Maybe the only hope.
เอ้ยเอ้ยสะพานตัวสะพานสะพานสะพาน
เฮ้ยเฮ้ย
วาง
เออวางเสร็จ save นะ
Bomb has been planted.
จะลุกขึ้นสู้ใหม่
ไอ้นี่อึดว่ะโคตรอึดเลย
ชีวิตคือเกม เกมคือชีวิต มีกติกาไม่ถูกมีผิด แพ้ชนะไม่ได้เกี่ยวกับอิทธิฤทธิ์เพียงแค่ใจมันฟิตอย่าปล่อยให้ใครมาปิดกันเก็บมันข้างทางอยู่แต่ใน
หรือว่าแตกแล้วนะ
save นะ save
ฝัน ไม่ได้ไปด้วยกันอย่ามัวแต่เครียดมัวแต่เนิร์ดมัวแต่เนิบลูกอยู่ในบ้านจะเรียนจะสูงจะเล็กจะสั้นทำให้มันจริงสักวันฝ่าฟันมันไปด้วยกันให้เราเป็น
save ไว้ก่อน save ไว้เฮ้ยหลังหลังมาหลังมาหลัง
เป้
หวัง
อย่างกับบอยแบนด์ แม่งโดนสไปดี้ตายเหรอ
เจ็บเจ็บไก่
มาเดี๋ยวทำงานให้
Okay, let's go.
มาเดี๋ยวคอยดู Fire in the hole! Fire in the hole! Fire in the hole!
เจ็บตัวเชื่อมเจ็บนะตัวนึง เข้า นั่น เออระเบิดโอ้โหเต็มหลังเลย วางไงวางวางเลยเร็วมันยังไม่มา
Bomb has been planted.
สวย ไปไป
All right, let's move out.
เฮ้ยไม่เป็นไรยังไงมันก็ขึ้นเลยมันก็ ปะเฮ้ยแป๊บนึงสองนาทีสี่สิบค่อย เข้านะสองนาทีสี่สิบค่อยเข้าปาควันก่อน
เฮ้ยรอด้วยมาด้วย
เข้าเลยเข้าเลยเข้าเลย หลังเอ้าจอย ลืมลืมลืม โดนควันตายอ่ะ เฮ้ยต้องหมุน ต้องหมุน มันดมควัน
มาหลังแล้วเว้ย
เน็ตเชื่อม
อ้าว
เออโดนลอย
แหมไม่ถ่ายทีตอน
เมื่อกี้มันดมควันตาย
ตอนตายแล้วเนี่ย
เฮ้ยมันดมควันตายเว้ยเมื่อกี้สู
Okay, let's go.
เออโดนเลยกูฟันตาย
มาสองสองนาทีสี่สิบค่อยเข้านะสองนาทีสี่สิบทำไมวะ เออขนาดแล้วก็รู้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  ปาควันปาควันไปที่วางให้หมด แล้วมีคนหนึ่งเข้าไปวางสิบสี่วิเข้าไปวาง เจ็บนะเจ็บนะ เข้าไปวางเลยบอมเข้าไปวางเลย
เข้าไปดิเข้าไปเข้าไป เข้าอยู่เข้าอยู่เข้าอยู่
Bomb has been planted.
เชื่อม
นานเท่าไร ที่เราลืมเลือนความหมายของความหวัง
ป๊อป แปะไว้แปะไว้แปะไว้ใจเย็น
นานเท่าไร
หลัง
ที่เราปราชัยในความฝัน
หาเอ้ย ไอ้ไอ้
สิ่งเดียวที่ยังเหลือคือใจที่ไม่แพ้
โทษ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 
จนถึงวัน ที่ความพยายามพาเราเจอความ
ค่อยหวาน
Bomb defused.
หวัง รวมพลัง
ต้องแก้แค้นไอ้สองเม็ด
และฝ่าฟันมันให้สุดไป
Mission failed.
ลืมลืมตอนแรกเห็นก็ตอนแรกมันยังไม่ตายก็ไม่รู้มันเล่น
สักทาง แค่เพียงเราไม่อ่อนแอ
เล่นสะพานให้
ยูจี
ใจเรา
เอาเวท
เอาบีดีกว่าเอาบีดีกว่าตาเนี้ย
ไปเลยไปเลยไปเลย
เอแม่งเป้าหนาขึ้นแล้ว ยิงเช็คถังก่อนนะอย่าเพิ่งยิงตอนนี้นะเดี๋ยวตาย
ลืมตาจะเห็นความหวัง
เข้าเลยเข้าเลย
แค้นแค้นเราพี่น้อง
คาราคาราบาว
วางวางวาง
B point.
Bomb has been planted.
วางอยู่นะ
ชีวิตมีกติกามีถูกมีผิดแพ้ชนะไม่เกี่ยวกับชีวิต
ข้างล่าง
ปล่อยให้ใครมาปิด
เฮ้ยข้างล่าง
เก็บมันข้างทางอยู่แต่ในฝันไม่ได้ไป
สวย
save ไว้ save ไว้ก่อน
ด้วยกันอย่ามัวแต่เครียดมัวแต่เนินมัวแต่เดิน
save ไว้ก่อน เออเออเออ
อยู่ในบ้านจะเหนื่อยจะสูงจะเล็งจะตันถ้าไม่มันจริง
ปล่อยปล่อยปล่อยเดี๋ยวนั่นไง
กิจเรือสามนะกิจเรือสามนี่นี่
สักวัน มัน ให้เราเป็นความหวัง
พี่พี่เล็กมันจิกเล็กมันจิกสวย
สวย
สวย
เฮ้ยกูแล้วกูแล้วกูแล้ว
กูแล้วพี่มี่กู
สวย
สวยขายเบียร์ขายเบียร์สวยสวย
ได้ได้
ขายเบียร์ มาโอ้โหกูแต่ค่าได้เนี่ย
Okay, let's go.
นี่เขาบอกว่าโอ้โห
เอาเอดีกว่าเอาเอดีกว่า
เอเอเอ ตามแบ็คโค้เลยอ่ะ
ปาควันก่อนปาปาให้หมดอะควันอะปาให้หมด
หลงหลงหลง
เห็นแล้วเห็นแล้ว
Bomb has been planted.
สวยสวยวางวาง
สองเลือดสองเลือดสองเลือดสอง ปาควันปาควัน เลือดสองปาควันสอง
เฮ้ยเจ็บแล้วเจ็บแล้ว
โอ้โหเมื่อกี้ตายกูเลยอยู่ห้องใหญ่อะ ใหญ่สอง
สอง
ห้องใหญ่สอง
ไข่ย่อ
เอ้ยไม่อย่าอย่าออกไปพร้อมกันนะ
มีคนย่อ
ตายอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง สวยสวย สวยสวย
All right, let's move out.
เจ็บตัวนะเชื่อมเจ็บตัวโดนระเบิด โอ้มันดักดักห้องผม ได้นะ
Bomb has been planted. Red team win.
ว่าไงนะ ไอ้ยะเฉยเฉย อืม